สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีเครื่องมือตัวใหม่มาแนะนำการใช้งานนั่นก็คือเครื่องดูดสุญญากาศไร้สายของ Dewalt รุ่น DCE ห้าเก้าสอง บี มันคือเครื่องอะไรและทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องชมกันเลยครับ ดูด้านในกันเลยครับผมนี่ นี่ครับนี่เป็นตัวเครื่องนะยกออกมาเลยครับผมเมื่อดูจากลักษณะภายนอกนะครับสีสันสวยงามแข็งแรงทนทานทำจากวัสดุอย่างดีนะครับน้ำหนักเบานะครับประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมไม่รวมแบตเตอรี่นั่นเองโดยหลักการทำงานทั่วไปก็คือว่าตรงนี้นะครับมันใช้หลักการทำสุญญากาศหรือว่าทำแวคคัมนะครับเมื่อเราวางลงกับพื้นผิววัสดุที่เราต้องการยกนะครับแล้วก็กดเปิดเนี่ยด้านในนะครับมันจะทำสุญญากาศทำให้ตัวเครื่องสุญญากาศตัวนี้ครับติดกับวัสดุตัวนั้นนะครับแบบแน่นแข็งแรงเลยนะสามารถยกได้นะครับซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสองร้อยหกสิบห้าปอนด์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเลยนะครับถือว่าแรงดูดสูงมากเลย ทีนี้เราก็จะมา test การทำงานของเครื่องกันก่อนนะครับใช้แบตเตอรี่ยี่สิบโวลต์นะครับอันนี้คือแบตเตอรี่ห้าแอมป์นะครับเสียบเข้าไปนะครับให้ลงร่องเท่านั้นเองแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดนะครับแล้วก็กดไปนะครับเมื่อกดปุ่มเลื่อนไปในตำแหน่ง on นะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับเป็นหน้าจอตรงนี้นะซึ่ง ตัวเลขนะครับมันจะมีบอกนะเป็นบาร์หน่วยเป็นบาร์นะครับก็คือบอกเป็นหน่วยแรงดูดนะครับแรงแรงดูดที่ขึ้นนะครับว่า ขึ้นเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงนี้จะโชว์แบตเตอรี่ด้วยนะครับสีส้มตรงนี้คือแบตเตอรี่เต็มอยู่นั่นเองนะครับเราเปิดนะครับลองกดดูนะนี่ นี่ กดปุ๊บมันจะทำงานตลอดนะแต่ว่าตัวเลขตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางเครื่องดูดสุญญากาศนี้เข้ากับวัสดุใดๆเลยนะครับ เนี่ยกดอีกทีคือปิดนะครับกดอีกทีเปิดอีกทีนึงปิดปุ่มนี้เป็นปุ่มคลายหรือว่าปุ่มปลดล็อกเวลาเราจับวัสดุไปแล้วนะครับต้องการที่จะปล่อยก็คือกดตัวนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวลองกดกับพื้นไม้ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ตัวเลขขึ้นแล้วแล้วก็จะมีปุ่มแถบสีเขียวขึ้นนะครับ สี่ขีดครับผม อ่า นะครับตรงนี้คือเป็นเครื่องหมายลบนะครับลบ ศูนย์จุดแปดสาม บาร์นะครับก็คือมันทำสุญญากาศภายในนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับคือแน่นเลยครับนี่ผมดึงไม่ออกเลยนะดึงไม่ขึ้นเลยนะครับนี่นะ หูแน่นมากๆเลยครับผมนี่ตรงนี้ถ้าเราต้องการจะปลดหรือว่าคลายหรือว่าปล่อยนะครับเราก็เพียงแค่กดตรงนี้นะครับนี่นะแล้วก็มันจะเป็นไฟสีแดงเห็นไหมถ้าเรากดอีกทีเป็นไฟสีแดงแล้วก็กดปุ่มนี้ครับปลดล็อกด้วยนะปลดล็อกปุ๊บนะครับดันขึ้นนะดันขึ้นแบบนี้แล้วก็กดครับมันก็จะคลายเห็นไหมก็ปล่อยชิ้นงานนั่นเองนะครับการใช้งานนะครับเราไม่จำเป็นต้องอให้มันดูดแรงดูดสูงสุดก็ได้นะครับ คือกดหยุดได้นะครับอ่าแล้วแต่วัสดุชิ้นนั้นนะครับว่ามันหนักหรือเบานะครับน้ำหนักแค่ไหนนะถ้าน้ำหนักมากๆต้องการ safety หรือว่าต้องการให้มันดูดแน่นๆเลยแล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ นะเอาให้สุดเลยนะครับนี่หยุดตอนไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าวัสดุชิ้นนั้นหนักแค่ไหนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็แน่นแล้วนะครับถ้ากดต่อนะครับดูต่อไปเลยนะครับจนสุดก็ได้ เห็นไหม ทีนี้นะครับเราต้องการคลายก็กดตรงนี้ค้างไว้นะครับปุ่มมันก็เป็นสีแดงเห็นไหมกระพริบกระพริบนะครับเราก็ปลดล็อกก่อนนะนี่ครับดันตัวนี้ครับปุ่มปลดล็อกแล้วก็คลาย นี่ มันก็ค่อยๆคลายออกนะครับตรงนี้ยังไม่หมดนะก็กดสุดเลยครับ ก็ประมาณนี้ ง่ายๆครับการใช้งานสำหรับตัวนี้มันคือตัวกาดบังแสงนะครับสามารถถอดออกได้นะนะครับนี่ นะมันเป็น ตัวกาดบังแสงทำจากยางนะครับนี่นะเวลาเราไปใช้งานในพื้นที่หรือว่าแสงที่มันจ้าๆนะครับเราอาจจะมองตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับถ้าเอาตัวนี้ไปนะครับมันก็จะทำให้ช่วยให้ตัวเลขเห็นชัดเจนนะครับตัวเลขมันจะเข้มขึ้นนะครับแสงจะเห็นได้ชัดเจนนั่นเองจะนำมาทดลองนะครับ กับกระเบื้องอันนี้เป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับผมลองดูหน้านี่วางทาบดูนะครับแล้วก็กดนะครับ ดูตัวเลข ถ้าเครื่องมันอยู่ทำงานแสดงว่ามันดูดแน่นแล้วนะครับติดแน่นแล้ว โอเคเห็นไหมทีนี้ลองยกดูนะครับ นี่ นะครับกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรถือว่า ค่อนข้างหนักอยู่นะครับเพราะบางทีเนี่ยสมมติวางตรงนี้ครับเรายกยากนะนะครับมันแผ่นใหญ่นะครับยกยากมากๆเลยนี่คือนี่ คือไม่มีการหลุดเลยครับเขย่าแบบนี้นะ ถือว่าดูดแรงดูด แน่นมากๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องการปล่อยนะครับก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ นี่ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ปลดล็อกนะแล้วก็กดลงครับ นี่ เรียบร้อยครับสำหรับการรับน้ำหนักในแนวนอนแบบนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับนี่นะถ้าแบบนี้คือรับน้ำหนักได้หกสิบกิโลกรัมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าวัสดุของเรานั้นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่และยกในแนวระดับแบบไหนนะครับยกใหม่นะนี่กดนะครับ รอให้เครื่องหยุดทำงานครับผม โอเคนะครับผมลองยกกระเบื้องตรงนี้นะครับนี่นะขนกระเบื้องขึ้นรถแบบนี้ก็ได้นี่ นะครับ คือมันสะดวกนะครับ ยกแบบว่า สบายๆเลยนี่ครับ นี่ นี่ครับก็อย่างถังน้ำแข็งตรงนี้ครับ มันก็ยกยากหนักพอสมควรนะครับนี่ ยกค่อนข้างยากอยู่นะแต่ถ้าเราใช้เครื่องดูดสุญญากาศนะครับลองดูนะ นี่นะครับนะ ยกแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ ใช้มือเดียวเลยนะครับยกแบบนี้สามารถยกนะครับมือเดียวมาได้เลยนะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ มือข้างเราก็สามารถใช้งานใช้ประโยชน์ได้นะครับ นะ นี่ โอเคครับ นะครับ ก็เวลายกของอุปกรณ์ อย่างเช่นกระเบื้องแผ่นกระจก หรือว่าแผ่นวัสดุที่มันมีขนาดใหญ่ที่เราไม่สามารถใช้มือจับได้ถนัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายเลย และสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูนะครับนี่นะ เป็นเหล็กออกมาด้านข้างหักฉากขึ้นในลักษณะนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือว่าในกรณีที่เราต้องการยกของขึ้นที่สูงนะครับ เราสามารถใช้เชือกนี่นะครับเนี่ยเชือกนะครับ เป็นตะขอเกี่ยวล็อกตรงนี้นะครับสี่ด้านสี่มุมนะครับ หน้าหลังนะทั้งสี่จุดนะ แล้วก็สามารถดึงโดยใช้รอกหรือว่าใช้เครนอะไรก็ได้นะครับนี่นะ ดึงตรงนี้แหละนะครับสี่ สี่จุดตรงนี้นะ หิ้วขึ้นไปได้นะครับ วัสดุนะ ต้องการยกขึ้นที่สูงก็สามารถทำได้ครับ นี่ออกแบบมาได้ดีมากๆเลย ตรงนี้ครับเมื่อเราหงายขึ้นนะ นี่ เอ่อเราจะสังเกตตรงกลมๆตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูแวคคัมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นชุดฟิลเตอร์นะครับดำๆนี่เป็นแหวนพลาสติกนะ ซึ่งตรงนี้เขาก็แถมให้นะในกรณีที่มันอุดตันนะครับ หรือว่ามันเก่าเสื่อมสภาพเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็นฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ เพียงแค่งัดตัวแหวนสีดำพลาสติกตรงนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปนั่นเองนะครับนี่นะเขาแถมมาให้ในชุดสำหรับวัสดุที่ใช้ได้นะครับ คือพื้นผิวเรียบๆวัสดุเป็นแข็งเป็นเหล็กกระเบื้อง ตรงนี้ได้หมดเลยครับ เป็นแผ่นไม้ได้หมดเลยนะที่เป็นแผ่นเรียบนะครับ หรือไม่ก็เป็นแผ่นเหล็กที่เป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับ พื้นผิวเหล็กที่เป็นพื้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เห็นไหมนี่ครับเป็นแผ่นยิปซัมแผ่นกระเบื้อง ตรงนี้น่าจะเป็นอิฐมวลเบานะครับ อันนี้แผ่นกระจกนะครับ แผ่นโลหะ แผ่นไม้ต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะนี่ประมาณนี้เลยครับผมก็สำหรับเครื่องดูดสุญญากาศ DCE ห้าเก้าสอง บี ของ Dewalt ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการยกของขนย้ายวัสดุต่างๆนะครับ หรือ จะเป็นช่างในการติดตั้งกระเบื้องปูกระเบื้อง หรือช่างติดตั้งกระจกนะครับ ถ้ามีเครื่องนี้ก็จะสามารถ ทำให้ใช้งานได้สะดวกนะครับ การทำงานก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง ปลอดภัยในการทำงานด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ